โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนี่นะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้า Yamaha นะครับ TRCER เก้าร้อย จี ที นี่ครับ อ่า คันนี้ถือว่าเป็นตัวเท่นะครับ เป็นรถที่มีพละกำลังเหลือล้นเลยจริงๆนะครับ สีน้ำเงินด้านนี่เป็นสีที่ผมชอบมากๆเลยอยู่แล้วนะครับ สีสวยมากนะครับ ตัวจริงนะ วันนี้นะครับโจทย์ของลูกค้าก็คือต้องการแร็คข้างตรงรุ่นนะครับ แล้วก็แร็คท้ายตรงรุ่นโดยใช้ ปี๊บอลูมิเนียมบนแบบไม่ต้องใหญ่มากนักนะครับ แล้วก็ขอน้ำหนักเบา ส่วนกล่องข้างจะเน้นความจุนะครับ เอาไว้เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดหลายๆวันนั่นเองนะครับผม แต่โจทย์ของลูกค้าเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างผลงานให้กับเขาเองโดยเฉพาะเนื่องจากว่าตัว TRCER เก้าร้อย จี ที คันนี้เนี่ยทำการเปลี่ยน นี่ครับพักเท้าคนซ้อนนะครับเข้าใจเป็นของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับลูกค้าเปลี่ยนมาเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเรื่องของสรีระแล้วก็ความต้องการนะครับที่เขาจะต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะอ่าจึงทำให้แหลกข้างที่มีขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่กับตัวอ่าพักเท้าของเขาได้หรือชุดของเขาได้นั่นเองจำเป็นที่ Panther Moto ต้องสร้างเพื่อให้กับเขานั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูที่ตัวปี๊บกันก่อนนะครับ ตัวปี๊บบนเนี่ยนะครับเป็นของ SHAD นะครับเป็นปี๊บทรงมน นี่ฮะเป็นปี๊บทรงมนที่ถือว่าเป็นอ่าปี๊บอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบา นะตัวนี้เป็นรหัส ที อาร์ สามเจ็ด นะครับ ที อาร์ สามเจ็ด สีเงิน ตัวปี๊บของ SHAD เนี่ยจะมีความเด่นของเขาก็คือที่ตัวฝา และตัว ตัวก้นปี๊บนะครับไม่รวมตัว body นะที่ตัวก้นและตัวฝาเนี่ยเป็นการขึ้นงานชิ้นอลูมิเนียมชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อไม่มีการเชื่อม นี่ฮะ นี่ครับ อ่ามันก็เลยดูสวยงามดูอ่าพรีเมียมขึ้นมาหลายเบอร์แล้วมันก็น้ำหนักเบาขึ้นนะครับผม ภายในของตัวเขาเนี่ยนะครับนี่ฮะ จะมีการปั๊ม อ่าตัว SHAD ซึ่งเราจะมองเห็นจากข้างบน นะฮะจะมองเห็นจากข้างบน นี่เท่ๆแบบนี้เลยปั๊มลงไปเลยนะครับก็จะเลยเป็นมิติ ให้ดูสวยงามดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยตามสไตล์ sport touring ของ SHAD เขาล่ะนะครับที่เพื่อนถามกันมานะครับว่าซื้อไปแล้วเนี่ยตัวรูสองรูนี้เนี่ยที่ให้มามีไว้ทำอะไรนะครับผมก็ในความหมายก็คือตัว SHAD เนี่ยเขามี mark ไว้ให้แล้วสำหรับที่จะเจาะรูเพื่อที่จะยึดตัวเบาะพิง สามารถยึดตัวเบาะพิงได้ นะครับถึงแม้จะเป็นปิ๊บขนาดเล็กใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับแต่สามารถที่จะใส่กระเป๋าเอกสารนี่ฮะผมลองใส่ให้ดูก็คือกระเป๋าโน้ตบุ๊กขนาด สิบสี่ นิ้วสบายๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลืออีกพอสมควรเลยนะครับในส่วนของตัวปี๊บเนี่ยเขาจะให้แผ่นรองกันกระแทกมาให้จากโรงงานเลยจาก SHAD ก็เลย นะครับผมนี่ฮะ ปึ๊บ ให้แผ่นรองกันกระแทกมา ตัวนี้ก็เป็น interior ภายในของเขา นะครับ เป็นงานขึ้นรูปชิ้นเดียวนี่ฮะ ตัวปี๊บอลูมิเนียม SHAD เนี่ยถ้าสำหรับปี๊บบนเนี่ยเขาจะมีสองขนาดให้เลือกนะครับผม ก็มีขนาด สามสิบเจ็ด ลิตร ก็คือตัวนี้ที่เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ สี่สิบแปด ลิตร ซึ่งสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบกลมๆนะ แต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อกแบบมีกงมีแก๊ปอะไรพวกนี้ก็อาจจะใส่ได้แค่ใบเดียว แต่สำหรับ ที อาร์ สามสิบเจ็ด ตัวนี้ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ อ่า ตัวนี้จุดขายของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา อ่ายกออกจากรถ แล้วที่ตัวจับเนี้ยมันเป็นมันเป็นมือจับสำหรับหิ้วโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างนี้ครับปึ๊บยก นี่ฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัว หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลย นี่แบบนี้ครับ อ่ะส่วนตัวถาดนะครับ ใช้ถาดเป็นถาด เอ็กซ์ แอล ที่เขาให้มาด้วยนะครับ แต่ในปัจจุบันในตัว SHAD เองก็มีถาดที่เป็นอลูมิเนียมมีจำหน่ายแล้วนะครับ อ่ะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งโดยไม่มีตัวปี๊บบน มันก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ฮะ ออกมาเท่ๆประมาณนี้เลย อ่า อ่ะ ในส่วนของตัว เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ก่อนปั๊บ ล็อกชึบ นี่ฮะ ล็อกเก็บเรียบร้อย ครับ ชึบ อ่ะ ในส่วนของตัวกล่องข้างนะครับ กล่องข้างตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องข้างพลาสติกนะครับ เป็นทรงกลม ทรงมน ดูสปอร์ตสปอร์ต อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันนิดนึง นี่ครับ อ่า มองจากมิติด้านหน้านะครับ จากมิติเนี้ยผมยืนตรงๆจากปลายตุ้มปลายแฮนด์นะเพื่อนนะ จะสังเกตว่ามันเกินตัวรถมาประมาณหนึ่งนะครับ ที่ผมให้ก็คือผมก็จะให้เหมือนเดิมก็คือประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ โดยเฉพาะใครที่ใส่ปลายแฮนด์เดิมมันก็จะประมาณนี้ นะครับ ให้กะมาจากปลายแฮนด์ประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ ตัวกล่องนี้รหัสของเขาก็คือ SHAD เอช เอส สามสิบหก เอช เอส สามสิบหก ขนาดความจุข้างละ สามสิบหก ลิตร เป็นกล่องแบบเปิดข้าง นี่ฮะ เป็นกล่องแบบเปิดข้าง เขาจะมี option ให้เลือกนะครับ มี option ให้เลือกบริเวณนี้ บริเวณนี้เราเรียกว่าฝาครอบ นะครับ ฝาครอบตัวนี้เป็นฝาครอบพิมพ์ลาย Kevlar นี่ครับ อ่า มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นพลาสติกพิมพ์ลายเข้าไปนะครับ แล้วก็มีอีกก็คือที่เป็นฝาครอบแบบสีดำเงา นะครับ ฝาครอบสีขาว หรือจะเป็นฝาครอบสีเงิน อ่า สีเทานั่นเองนะครับผม อ่า เปิดข้างแบบนี้ครับ ที่ตัวสลักมือจับเขาปึ๊บ มีสลักตรงนี้ครับ เปิดครับปั๊บออกมา ที่เหตุผลที่ตัว SHAD ทำให้เป็นกล่องทรงโค้งแล้วก็ออกแนวกว้างนิดนึงเนี่ย จุดประสงค์ของเขาหลักๆเลยนะ เพื่อให้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ นี่ เหมาะกับรถสปอร์ต สายสปอร์ตนะครับ ที่ไม่ชอบติดกล่องท้ายนะครับ แล้วก็ต้องการพื้นที่ในการใส่เก็บหมวกกันน็อกแบบนี้เลยนี่ฮะ เป็นหมวกสปอร์ต อันนี้ออกอ่าหมวกใบนี้ของผมเองนะ แอบมีแนวเขาเรียกอะไรมีมีมีสปอยเลอร์นิดนึงนะครับ ก็ยังสามารถใส่ได้นะครับ ให้สายรัดกันกระแทกมา นี่ครับแบบนี้อ่ะตัวกล่องนะครับถอดออกจากตัวรถไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นะครับผม ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนี่ฮะ มันจะมีสลักของมันอยู่อ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับผมมันจะมีสลักของมันอยู่ด้านนี้นะ นะครับ ตัวนี้ล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ นะครับเก็บดึงมือจับขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงสลักตัวนี้ฮะนี่ครับดึงสลักตัวนี้ง้างขึ้นมานิดนึงครับแบบนี้ฮะ ง้างพอรู้สึกว่ามันง้างออกมาแล้วปลดล็อกนะครับเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นปึ๊บแป๊บหนึ่งนะชึบ ปึ๊บ ยกแบบนี้ครับแล้วก็ถอยหลังนะครับตัว rack นะครับเราสร้างตัว Panther นะครับตัว rack นี้ทำขึ้นมาให้ตรงรุ่นและใช้กับคันนี้โดยเฉพาะเนื่องจากว่าคันนี้เปลี่ยนที่ขาพักเท้าเนี่ยนะครับของคนซ้อนเนี่ยเป็นของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า มาเพราะฉะนั้นเราต้องทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับมีอะแดปเตอร์ตรงรุ่นให้มีชิ้นงานตรงนี้ให้นะครับนี่ฮะสร้างขึ้นมา นี่เลย อ่า อบสี powder coat อย่างดีนะครับเวลาใส่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับใส่เดือยตัวนี้เข้าไปก่อน ปึ๊บ นะครับนี่ฮะดูให้เข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ออกแรงกดนิดนึงชึบ เอาให้เข้าล็อกได้เลยปั๊บนี่ครับอ่านะครับก็ถือว่าเหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่างจังหวัดนะครับลุยๆได้เลยนะโอเคสนนราคาทั้งนี้ชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับมีตัวกล่องมี rack ข้างชุดอะแดปเตอร์นะครับ rack ท้าย ถาดล็อกนะครับตัวปี๊บบนนะชุดนี้ทั้งชุดเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณเพื่อนที่ตามชมครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราเดี๋ยวมีอะไรเรามาอุดมามา มามาโชว์กันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ